อ่ะ3 2 1
กดละ
โอ้โห
โอ้โห สวัสดีครับน้องๆตอนนี้ก็อยู่กับช่อง soicex นะครับ ก็อยู่ในช่วงไม่ใช่นะ อันนี้ไม่ใช่ช่วงเล่นยังไงนะ วันนี้นะจะมาถ่ายคลิปให้ดูว่าทำไมเราถึงตี raid เอเลนแล้วมันกระตุกเนาะน้องๆหลายคนหลายๆคนอาจจะพบปัญหาว่าทำไมลง raid เอเลนเนาะ raid ใหม่ที่มันมานะ แล้วทำไมมันกระตุกนะไอตัวนี้เนาะ raid นี้นะดันนี้นะทำไมไปตีบอสแล้วมันถึงกระตุกครับพี่นู่นนี่นั่น คือหลักๆแล้วถ้าใครคอมไม่แรงหรือโทรศัพท์ใครที่ไม่แรงมันก็ ping มันก็กระตุกอยู่แล้วนะฮะแล้วทีนี้นะ raid ไอเอเลนนี่มาล่าสุดเลยก็ไม่ล่าสุดก็มาได้อาทิตย์นึงแล้วแหละเนาะมันลงแล้วมันกระตุกมากนะฮะแล้วตอนแรกก็สงสัยมาตั้งนานว่าเพราะอะไรมันถึงกระตุกนะก็ตอนนี้ได้สาเหตุเป็นที่เรียบร้อยแล้วเป็นอะไรนั้นไปดูในคลิปกันนะครับแล้วก่อนอื่นที่จะไปรับชมรับฟังคลิปนะครับก็ขอขอบคุณน้องออฟนะครับเดี๋ยวจะตัดคลิปไปให้ดูว่าน้องออฟให้อะไรมานะฮะไปเลย
เพราะว่าส่งไปแล้วสอง
อันแน่ อันแน่
เพื่อน love อยากได้สักตัวอะไรสักตัวกู
เออโคตรตึงโคตรตึงครับก็นี่ก็เป็นการโครงการเราชนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ไม่ใช่แล้ว
<laughs> มอบจากน้องออฟของเรานั่นเองนะครับต้องขอบคุณน้องออฟเป็นอย่างสูงนะที่สนับสนุนนะฮะ skin 4 skin ให้พี่แล้วก็ให้น้องเบียร์อีก1 skin และให้น้องเอฟ1 skin นะฮะ โคตรจะป่าเลยนะนะไปก็แค่นี้แหละเนาะชิว ก็ต้องขอบคุณน้องออฟอีกครั้งหนึ่งนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่าเพราะอะไรเราถึงตี raid เอเลนแล้วเรากระตุกนั่นเองนะครับ ไปเลยใจเย็นดีทีละคนก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เหี้ยบอสอยู่หน้ากูเลย
อย่าเพิ่งกดก่อนอย่าเพิ่งกดตอนนี้ไม่ได้กดนะฮะไม่ได้กดมันยังไม่กระตุกเนาะ
ไปเลยเอเลนลูกพ่อ
เฮ้ยเดี๋ยวเอเลนบัค
ใช่ ไหนลองกดสักคนหนึ่งดิ
เยอะมาก อ่ะกดก่อนกดก่อน
ผมกดแล้วผมกดแล้วกดแล้วผมกดแล้ว
นี่ไงครับหนึ่งกระตุกนะฮะ สาเหตุนะฮะ
กระตุกจิตกระชากใจ
ใช่
เดี๋ยวจะเปิด FPS ให้ดูเลยแล้วกันนะครับว่า สาเหตุที่ทำไม raid เอเลนและเอเลนตามฉันมาทำไม เอเลนอย่าตามฉันมาส
อยู่ดีอยู่ดี
ิ
อยู่ดีอยู่กลัว คนจริงวิ่งใส่เร็ว
<laughs> เอเลนมันล็อกพี่
วิ่งใส่บอส คนจริงต้องวิ่งใส่บอส
ใช่
ไม่พี่จะไปเปิดอันนี้ไงจะไปเปิดอันนี้ไง
มาแล้ว
ping อ่ะโอ้โหนี่ไงกดปุ๊บกระตุกปั๊บนะฮะ
อยู่ข้าง อยู่ข้าง
กูกด ulti แล้วกูก็เปิดก็ได้วะ setting อันไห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 น
ไม่ทำไมเรียกวะนะ
เลือด
โอ้ เฮ้ยยังไม่ตายยังไม่ตายโอ้โหตึงจัด โอเคนะนี่เดี๋ยวเปิดให้ดูเลยนะว่า frame rate มันจะตกนะฮะตอนที่ เรากด skill โกโจนี่ไงนะเรียบร้อยกระตุกจิตกระชากใจกันเลยทีเดียวนะ
เฮ้ยใครมันวิ่งเดี๋ยวจะตีกอง
ปุ๊บ
damage ไม่โดน
ปั๊บ
วิ่งดินติดกำแพงไว้กันนะ
ปั๊บ ปั๊บเขาให้ นะ
โอ้แรงอยู่นะ
ตอนนี้เรามากับน้องๆในช่องนะฮะมาลง raid ขาดไปหนึ่งคนพยายามแล้วนะฮะอยากจะฝากไปถึง
ว่า
GM หรือแอดมินเนาะ ใครที่รู้จักนะก็
ไล่
ทำให้เข้าห้อง raid มาหากันง่ายๆหน่อยได้ไหมนะฮะจอยกันยากซะเหลือเกินนะฮะกว่าจะเข้ามาได้นี่เชื่อม2รอบนะหายไป1คนตลอดเข้ามา7คนอีก1คนหายไปนะฮะ
มันเป็นคนเดิมไหม
แล้วประเด็นคือคนเดิมด้วยนะที่เข้ามาไม่ได้นะ
โอ้
บึ้ม
โอ้โหกระตุกนะ ทุกครั้งทุกครั้งนะที่กด skill ของโกโจนะ skill ช่วยเหลือหรือว่าเป็นตัวละครมันนะ
เบิ่มเบิ่มคือไปเลยเรียบร้อยตาย
จะกระตุกเลยนะฮะก็นี่เป็นสาเหตุที่ได้สังเกตแล้วก็มาลองดูนะก็คือชัดเจนแล้วนะเพราะว่าก่อนที่เราไม่ได้ใช้ skill ของโกโจมันไม่กระตุกเลยนะ พอใช้ปุ๊บกระตุกทันทีเลยนะ ก็อยากจะฝากไปถึงผู้พัฒนานะฮะ
ลองกดกระโดดคนดูว่า
ลองกดไปกดพร้อมกันในขนาด
รอเดี๋ยวพี่ให้สัญญาณเองแล้วก็กดนะ
เดี๋ยวพี่ยังกูดาว
ได้เตรียมพร้อมเลย
ใช่พร้อมแล้วบอกพร้อมแล้วบอก
สัญญาเตรียมพร้อม สัญญา
เรามาดูกันเดี๋ยวขอดูก่อนว่าตอนนี้ FPS วิ่งเท่าไหร่ปิงก็แค่80ถึง70เอ้ย70ถึง80เองนะฮะ
ผมแล้วผมโกโจมพร้อมแล้ว
10 วิ10 วิ
โอเคเดี๋ยว
ได้
ขอให้พร้อมทุกคนก่อนแล้วกันนะ ถ้าพร้อมแล้วให้กระโดดนะ จะได้รู้
โกโจผมไม่มีเอาเลย
กระโดดหนีบอสจะทันแล้วพี่
<laughs> กระโดดดองๆอย่างเงี้ยเห็นไหม
พร้อมแล้วพร้อมแล้วพร้อมแล้วพร้อม
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้ว พร้อมแล้ว
เอาเลย
เอ้ยไม่ใช่ดิไม่ใช่ดิใครยังไม่พร้อมให้กระโดดดีกว่าใครยังไม่พร้อมให้กระโดดดีกว่าจะได้เห็น
คนพร้อมหมดแล้วพี่
พร้อมไหมใช่ป่ะเดี๋ยวให้สัญญาณนะครับ
3 2 1
เดี๋ยวรอมันวิ่งมา3 2 1
กดนะ
โอ้โห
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 โอ้โห แหลกคูณ 2นะ
ใครคอมไม่ใครคอมไม่แรงพังนั้นน่ะ
โอ้โห
ใครคอมไม่แรงพังนั้นน่ะบอกเลยนะน่ะ
โคตรจะตึงนะฮะเมื่อกี้
กี่ครั้งเลย
140ครับตึงๆอย่างนี้
ไม่ใช่เมื่อกี้ครั้งเลย
ขนาดผมแรงผมยังกระตุกไปกึกหนึ่งเลยน่ะ
นะนี่ก็คือสาเหตุนะที่ทำไมเราถึงลงดัน raid boss เนาะใน map ของเอเลนนะแล้วเราก็ตกนะก็อยากจะฝากไปถึงน้องๆที่ได้ดูคลิปนี้แล้วก็อย่าเอาโกโจไปเป็นภาระของเพื่อนเนาะ <laughs> อย่าเอาโกโจไปเป็นภาระของเพื่อนในทีมนะเพราะว่า บางคนเขาก็กระตุกอยู่แล้วไงนะฮะ แล้วก็ไปเจอ skill โกโจอีกก็คือกระตุกแบบ 300% ไปเลยนะทุกคน นะ
ตายห่าเลย
โอ้โหนี่ขนาดเป็นอมตะนะ ยังแบบกระตุกนะฮะกระตุกจิตกระชากใจ
ไม่ไหว ค้างเลย
มีน้องคนหนึ่งไม่ไหวด้วยนะ เป็นโน้ตบุ๊กด้วยนะไม่ใช่โทรศัพท์ด้วยนะ
จัดเลยพี่ว่า
โอ้โหโอ้โหโอ้โหขนาดแดดแบบกระตุกนะ
โอ้ตายแดดผิดทาง
ทำอะไร
โกโจเป็นเหตุสังเกตได้
ปึ๊บเขาให้ปึ๊บ
เอาไปทีมแพ้
โอ้โหโอ้โหโอ้โหโกโจอีกแล้วนะ ไส้กรอกเอ้ยไม่ใช่ปูอัดนะปูอัดออกมานี่ไม่กระตุกนะเฮ้ยเอ้ยแหลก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 เลยเมื่อกี้แหลกเลย โอ้ส้มรัวๆเลยนะดูดิดูสัญญาณนะ
แรงเลย
ดูจากแท็บข้างบนได้เนาะ ส้มรัวๆเลยนะ
ลดแล้วเลือดบอสลดแล้ว
เฮ้ยทำไปเล่นไปเลือดบอสหายไปเป็นบีเลยนะ
โอ้ยเหี้ยตายด้วย อะไรนะ
เลือดบอสหายไปเป็นบีเลย
เรียบร้อยเกมกูบั๊กไอ้แดงไม่ได้
ไม่ถ้าเราไม่ได้กด movement อยู่อะถ้าเราไม่ได้กด A W S D อะมันจะแดดไม่ไปอันนี้พี่เป็นบ่อย <laughs> แบบปล่อยอนาล็อกออกอะแล้วเราแดดอะโอเคจบพอดีนะฮะ
เฮ้ยตัวละครออกตัวละครออก
เฮ้ยทำไมได้31เองอะอีก7ล้านไม่พอนะมีใครได้ตัวละคร
มาว่ะ
หินพี่วินได้แล้วนะ
จังหวะนี้จังหวะนี้ต้อง
โอ้โห มีน้องคนหนึ่งตัวละคร drop นะก็ยินดีด้วยนะ
จังหวะนี้ต้องมาแล้ว
น้องเชนบอกว่าผมค้างกันเลยเดียวนะฮะ เนาะ เอาละครับก็สรุปนะฮะตอนนี้เนาะ วันที่25นะฮะวันที่25เดือน3นะฮะสาเหตุของการที่เราตี raid เอเลนแล้วมันกระตุกนะก็คือที่แน่นอนแล้วก็คือ skill ของโกโจเนาะก็ใครที่ใช้อยู่ก็อยากจะรบกวนให้เอาออกเลยเนาะบางทีพี่เข้าไปแบบไม่ได้ไปกับน้องๆที่มาเล่นกับพี่ก็ไปเจอโกโจทีนึงก็ตึงนะแหลกแบบกระตุกจิตกระชากใจกันเลยทีเดียวนะยังไงก็อยากจะขอวอนน้องๆที่เห็นคลิปนี้นะก็ช่วยแชร์ช่วยบอกต่อๆกันด้วยว่าอย่าใช้โกโจในการลง raid ไททันเนาะเพราะว่าพี่ก็ยังไม่ได้นะมีน้องคนนึงได้ไปแล้วตัวละครเนาะส่วนเครื่องประดับมันพี่ได้มา2เล่มแล้วนะก็พอแล้วแต่ยังไม่ได้ตัวละครก็จะลงไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้ตัวละครนะครับก็สำหรับคลิปนี้น่าจะมีประมาณแค่นี้นะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อน้องๆไม่มากก็น้อยนะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วสำหรับแมปนี้นะตอนนี้มีเวลาที่แน่นอนแล้วนะครับทุกๆวันอาทิตย์นะครับพี่จะ stream เนาะประมาณช่วงบ่ายนะเวลาเดี๋ยวก็กดติดตามกดกระดิ่งไว้นะแต่ว่าเป็นช่วงบ่ายทุกอาทิตย์แน่นอนนะจะมา stream แบกน้องๆกันนะเพราะว่ามันมีคูณ2เนาะก็ใครอยากให้พี่ช่วยแบกหรือว่าอยากจะสอบถามอะไรเพิ่มเติมก็ไปเจอกันได้ใน stream สดของเกมRoblox ใน map Anime Dimension Simulator ได้นะในวันอาทิตย์นั่นเองนะทุกๆอาทิตย์เลยนะครับจะทำการ stream แบกน้องๆทุกคนนั่นเองสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนฝันดีราตรีสวัสดิ์นะครับอย่าลืมกดไลค์ให้พี่ด้วยนะครับน้องๆกดแชร์ด้วย